สวัสดีครับวันนี้ผมมาแกะกล่องแว่นตา Nattor ให้ดูนะครับ ว่าซื้อแว่นตาหนึ่งชิ้นเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ แกะมาเลย นะครับ แกะมาปุ๊บดึงออกมาก็จะเป็นนะครับ ใบประกันสินค้าครับ แป้นรองจมูกแว่นครับมีแถมไปให้ครับ มีผ้าเช็ดนะครับ แล้วก็มีถุงผ้าไมโครครับมาดูใกล้ครับ เป็นถุงผ้าไมโครครับ เอาไว้ใส่แว่นแล้วก็เช็ดแว่นได้นะครับ นี่ก็เป็นผ้าเช็ดแว่นนะครับ มาดูตัวแว่นกันนะครับ นี่ก็เป็นซองหนังครับอย่างดีนะครับ เราไปดูตัวแว่นกันนะครับ แว่นตา แว่นตารุ่นที่ผมถือนี่ผลิตจากไทเทเนียมครับเป็น วัสดุอย่างดีครับมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็น้ำหนักเบาครับ บางรุ่นก็จะเป็นคล้ายๆพลาสติกแต่ไม่ใช่พลาสติกครับผลิตจากไนลอนนะครับซึ่งมีไนลอนเนี่ยมีความเหนียวครับและทนมากๆครับไม่แตกหักง่ายนะครับ โอเคครับสนใจครับกดดูที่หน้าโปรไฟล์ผมนะ